เย่ไปโรงพยาบาล
ยี่
ว่าแต่มีรถไหมเนี่ย
มีแถวนี้มีอยู่แล้วรถอะ ถ้าไม่มีก็เลี้ยวกลับไปเอาแถวไหนวะ
เลี้ยวกลับไปสองตี้นะ
เลี้ยวกลับไปเจอตีนนี่ว่า งั้นก็ต้องร่อนต่อไป
ใช่ อ้าว เพื่อนอย่าบอกนะไปเอารถ
เพื่อนเลี้ยวกลับเหรอ
ใช่เพื่อนเลี้ยวกลับนั่นน่ะ
นั่นน่ะมันมีรถลายไฟอยู่
ใช่จริงๆด้วย
เพื่อนเลี้ยวกลับไปเอารถลายไฟ เราอะ
เราล่อนต่อไปให้เพื่อนมารับนู่นนะข้างหน้ามีรถจี๊ป
ไปเอาข้างหน้า ถึงไหมเนี่ย
ถ้าเพื่อนมานะ
มาปะมานั่นน่ะมา แต่ไม่รู้ว่าไปไหน มันต้องไปสักที่แหละเออยอดไม้ยอดไม้ กลางลม
เรียบร้อย
อื
<giggles>
มยังกลางได้ ไป โอ้โหสีชมพูไปเชียว อ่ากดดังบนนะเพื่อนโอเคเลยเพื่อนสุดยอด อ่ามีเครื่องบินด้วยตรงนี้จำเอาไว้ว่ามีเครื่องบิน
สวย <chuckles>
<laughs> อีกแล้ว
กูได้แค่ร้อยสิบเอ็ด
ผมเคยลองไอ้รถส้มอ่ะ ก็ยังวิ่งร้อยสี่ร้อยห้าอยู่นะ ลงเนินพอดีไหลได้ถึงร้อยห้าอยู่ แต่ถ้าขับปกติกดบูทไปแล้วก็นั่นนะร้อยสี่ถึงแน่ รถส้มอ่ะ
นั่นน่ะร้อยสี่ เราจะไปโรงพยาบาลหรือเราจะเข้าไอ้นู่นเลย
แล้วแต่สะดวกที่เราได้หมดเลยตรงนี้ ก็ไม่น่าจะมีใคร ที่บ้ามาตรงนี้แล้วล่ะแล้ววงอยู่แถวนี้ด้วยนะวงแค่ข้ามเขาไปก็เข้าวงแล้วอะ
เฮ้ยชิบหายละ
พี่เอาแถวนั้นเลยก็ได้เพราะเพื่อนพาผมไปที่ตู้คอนเทนเนอร์
ปลิวข้ามรั้วมาเลย <chuckles>
สุดยอดมึง ขับรถได้ สวดยอด
กี่บาท อ๋อ
ไอ้เหี้ย
ฮะ
ไม่พัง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 
ไอ้เหี้ย
ไม่พังไม่พัง
โอ้โห ขนาดไม่พังไอ้สัตว์เอาซะฝุ่นคลุ้งเลย
นั่นแหละไม่พังไม่พังแค่ฝุ่นเฉยๆไม่พัง
ไปเพื่อนมาละ
มันมาสองรอบแล้วพี่ มารอบแรกพี่ไม่ขึ้นมารอบสองเลย มันมาร์คซีโฟแต่รอบแรกกันด้วย
<laughs>
<laughs> ผมมีแล้วไงผมเลยไม่สนใจ
เออ
อยู่ลูกหนึ่งละ แต่ถ้าเกิดว่า
เดี๋ยว
จะทิ้งรถผมก็เก็บไปอีกลูกได้
นั่นนะ
ปืนโคตรหนัก
ไม่อยากไปบ้านแห่งความบันเทิงอะ
<laughs> มันจะบันเทิงเกินนะพี่ สตาร์ทเครื่องเพื่อน อ๋อไม่นะ ปกติ
โอ้โฮยังโช้งไปได้อะ
ปกติมาถึงต้องสตาร์ทเครื่องอะ
นั่นปกติกู
เพื่อนก็เป็นพี่
ใครมาบิน Sky Report อยู่
เดี๋ยวเจอ report เดี๋ยว ยิงแบกร้อยห้าสิบนัดอยู่มึง
อ๋อ เพื่อน <laughs>
เอาละ เกือบไปแล้วนะเกือบไปแล้วนะ ยิงแบกร้อยห้าสิบนัดอยู่นะ <laughs> เปลี่ยงไปนิด
ยาฮูเลยล่ะ
แล้วยิงพวกเดียวกันนี่เสือกแม่นด้วยนะ โอ้โห
อะไร
บ้านที่เบอร์สามกำลังจะเข้า หรือบ้านที่เบอร์สี่ mark เอาไว้ที่เรากำลังจะไป
อา
<laughs>
บันเทิงไหม
โอ้พี่ วงนี้ไม่มีบ้านหลังไหนบันเทิงไปกว่าหลังนี้อีกแล้ว
<laughs>
<laughs> หน้าเป็นนาหลังเป็นเขาอ่ะ <laughs> ที่น่าจะติดธนาคาร <laughs> หน้าติดนา
ฮวงจุ้ยดี <laughs>
<laughs> เห็นไหมฮวงจุ้ยดีไหมล่ะหน้าเป็นนาหลังเป็นเขาตัวบ้านติดธนาคารนี่แหละ ทิ่มเข้าไปเลย
นั่นไง ทิ่มเข้าไปเลย
<laughs> ก็นึกว่าใครวิ่งมา นึกว่าใครวิ่งมาพี่จริงไม่ทัน หัวเหลืองๆนึกว่าเพื่อน
<chuckles> มีอีกนะ มีอีกนะ มีอีกนะ
โอเคโอเคได้ได้ได้เดี๋ยวขอฮิวกัน เอาซีโฟแปะบ้านซะดีไหมเนี่ย
วิ่งอ้อมว่ะวิ่งอ้อมว่ะ
โอ้โห
วิ่งอ้อม วิ่งอ้อมไปทางเดิม
แฟด
วิ่งอ้อมไปทางเดิม วิ่งอ้อมไปทางเดิม
แฟด
อีก มีอีก มีอีก มีอีก
โอเค ใครมันจอดรถดัก หมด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 ตายเลย ตายเลยตายเลย
<laughs> เนี่ยมันเอาผ้า มันเอาผ้าคลุมรถสอยไว้อยู่นี่
ตายเลยตายเลย แล้วใครมาคลุมรถแอบไปตรงนี้เนี่ย
ก็ใช่ไง มันคลุมรถแอบ
มาดูดิเย้ยตกใจเปลี่ยนเป็นแท็กซี่เลย <laughs> แล้วก็ แล้วก็คลุมกลับไป โอเคกลายเป็นรถผมละ
ใครมาอีก ใครมาอีก
นั่นน่ะสิ ไม่มีเป่าสามนี่ใช้ชีวิตลำบากเหมือนกันเนาะ ยิง เอาน็อก
น็อกเฉย <chuckles>
แล้วปืนไม่ชินด้วยนะ แล้ววง
ในกระต๊อบมี
วงลงนานะ วงลงนานะ
ก็ใช่ไง
เอาน็อกหนึ่งตัว ซ้ำตาย <laughs> เรียบร้อย ยิงน็อกไว้ซ้ำเลย เราต้องไปนอนในนาเลยนี่ เอารถไปจอดทำเป็นกำบังไว้ได้ไหมเนี่ย เอา
อือ นั่น ขอบคุณครับ <chuckles>
จะเดินพวบพวบ
ขอบคุณ ขอบคุณ <chuckles>
จะเดินพวบพวบเลย ไปเพื่อน โอ้โห วงหนีขึ้นเขา
ไม่ทัน ไม่ทัน ไอ้สัตว์ ไม่ทัน
ไปต่อ
เอากูไป เออ เอากูไป แบกกูไป
แบกไปดึงในวงสิ
แบกกูไปหลังรถไถ หลังรถไถ หลังรถไถ หลังรถไถ
เออตั้งหน้าดึง แล้วก็วิ่งเอา จะวิ่งเข้าบ้าน เสือกมีคนวิ่งมาก่อนผม เรียบร้อยเลย อือหือ
อยู่ไหนอะ?
อยู่บ้านเล็ก
บนเขาอะ
อื้อ บนเขานั่นแหละวิ่งลงมาบ้านเล็กคนหนึ่งเมื่อกี้ นี่ บ้านมาร์คเหลืองอะ หลังเดียวที่เหลืออยู่ในวงอะ ผมวิ่ง ผมดันวิ่งมาที่โล่งแล้วไง แล้วมันก็วิ่งออกมา เห็นไหม ตัวเดียวกันเลย
โอ้โฮ แล้วมึงจอดให้กู
ยางแตก
โอ้โฮ ไอ้สัตว์พวกนี้แม่งเหมือน ยิงเหมือนโกรธกูอะ
นักแข่ง ยิงอย่างกับนักแข่ง
เออ ขอบคุณ <laughs> ไอ้เหี้ย